แล้วนะครับ ซึ่งผมก็รวบรวมนะครับ ผมตกลงอย่างนี้ว่านะครับ เนื่องจากผมเป็นยูทูบเบอร์ ผมก็จะใช้หลัก เชิญชวนผู้ที่ ใจบุญนะครับ ผู้ที่ใจบุญที่จะร่วมจาคะเพื่อร่วม ถวายเงินแด่วัดให้เขาไปสร้างในสิ่งที่เขากำลังสร้าง ศาลาหรือสร้างวัตถุของวัด นะครับ ซึ่งผมได้ลงในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ วิธีการง่ายๆครับก็คือท่านโอนถ้าท่านมีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินครั้งนี้ เนื่องจากผมไม่มีซอง นะครับซองบอกบุญเพื่อจะรวบรวมแต่ละสายใช่ไหมฮะสายก็จะ นำซองเก็บซองแล้วก็ แกะแล้วก็นับ เงินแล้วก็เอาไป ทอดถวาย ในวันก็คือวันที่2ถึง5นะครับ2 3 4 5 2 3 4 5โอ้โหนะตั้ง4วันเลยนะครับ งานต่างๆของเขานะครับส่วนผมก็คือ ใครมี จิตศรัทธาได้ร่วมจะทำบุญทำทานกับอาจารย์ในชาตินี้ เราเจอกันร่วมทำบุญ รับรองความโปร่งใสนะครับโดยผมปรึกษา ทาง กรรมการวัดว่าเอาอย่างนี้ เอาหมายเลขบัญชีวัดมา ใครมีจิตศรัทธา ก็จะให้เขาร่วม นะโอนเข้าวัดเลยบัญชีวัดแล้วก็ให้ ทุกท่านเก็บสลิปถ่ายสลิปแล้วส่งมาที่ไลน์ผม ผมก็จะได้ขึ้นว่า ชื่อบุคคลนี้นะครับร่วมทำบุญแบบเท่านี้ นะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้บอกว่า ก็จะให้ทราบจำนวนเงินว่า ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม500 บาทสมมติอย่างเงี้ยผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม100 บาทอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ยอด เฉพาะของช่องผมเนี่ย มันจะได้รู้เช่น รวมไปแล้วได้ 20,000 ก็จะเอายอด 20,000 เนี่ยจากรายชื่อเนี่ย เอารายชื่อไปถวายหลวงพ่อ <laughs> ไม่มีเงินนะเอารายชื่อไปถวายหลวงพ่อหรือเอาไปถวายหรือเอาไปให้กรรมการวัดว่าสายอาจารย์พิรชัชนะครับได้ถวายได้โอนเข้าสู่บัญชีวัดเรียบร้อยแล้วครับมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ใครเห็นด้วยว่าทำอย่างนี้ ดีแล้วกดหัวใจรัวๆนะครับ กดหัวใจรัวๆใครที่ไม่ประสงค์ออกนามก็บอกผมเหมือนกันนะไม่ประสงค์ออกนามนะครับก็จะร่วมบริจาคไม่ประสงค์ออกนาม100 บาทสมมติอย่างนี้นะฮะ ส่วนถ้าใครร่วมทำบุญอยาก บอกนามบอกชื่อน้องลูกหลานๆได้ร่วมทำบุญกับวัดน้อยๆวัดบ้านผมนะครับ แต่การกระทำนั้นด้วยจิต เจตนาที่แน่นอนนะครับ ผมก็ได้ปรึกษาทางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับและผมก็ได้รับหมายเลขบัตรแล้วก็บัญชีวัดแล้วก็ผมได้โพสต์ที่ชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เอาเป็นว่าโอนเนี่ยจนถึงวันทอดเลย <laughs> จนถึงวันทอดนะเพราะว่าไม่ได้มาแกะซองไง เช่น วันที่2ถึงวันที่5เขาจะร่วมถวายวันที่5ถ้าจำไม่ผิดนะ ครับหมายความว่าก็ยังรับอยู่เสมอนะเพราะว่าเงินเข้าวัดสบายใจนะ เพียงแต่ว่าผมเอาบัญชีรายชื่อ มาไล่เรียงว่า คุณแม่นี้มีเท่าไหร่คุณพี่คุณน้าคุณอานะครับมีเท่าไหร่นะครับ แบบนี้เนาะนะครับขอบคุณมากเลย15วันจะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะตามจิตศรัทธานะครับผมนะครับ มาช้าแต่ก็มาสวัสดีครับคุณลูกแก้วนาคา FC พตนะครับสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับแอดปุ้ยแอดแสงนะครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับได้บอกบุญไปเรียบร้อยนะครับวันนี้เองได้รับสดๆช่วงเย็นนะครับที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะได้ส่งมาซึ่ง นะผมและครอบครัวเป็นประธานนะครับแล้วก็พี่สาวผมก็เป็นประธานนะครับ ก็จะอยู่ สายใครสายมันนะครับ ก็ได้รับเกียรติเป็นประธานนะครับผมนะฮะ ถ้าผมอยู่อย่างนี้ถ้ายังไม่ล้มหายตายจากนะครับก็อยากมีส่วนร่วม นะครับในการ ช่วยให้ทางวัด ได้มีทุน เพิ่มขึ้น ในการทำวัดบูรณะวัดและก็สร้างวัดที่ยังไม่เสร็จต่อไปนะครับ เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ วัตถุประสงค์นั้น นะครับก็จะเพื่อ ร่วมถวายเป็นอะไรเขาเรียกว่านะเขาเขียนว่า เพื่อทอดสืบทอดประเพณีของไทย แล้วก็ร่วมถวาย เงินแด่วัดเพื่อจะนำไปสร้างซื้อวัสดุต่างๆนะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายใบลงไปแล้วซึ่งทางบ้านเขาถ่ายมาให้ผมดีนะเขายังมีซองเหลือก็ถ่ายมาให้ผมนะ ต้องขอบคุณมากๆนะครับนะฮะอ่ะมาคุยต่อพวกเราเนาะ ขอบคุณมากครับ113 123ท่านนะครับ283ท่าน เพราะว่าเมื่อกี้เห็นหลายท่านขึ้นเลยนะ ก็เข้าใจฮะว่าต้อง FC ใคร FC มันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับมาดูทีหลังก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะครับก็คือวงใน ต่างคนก็วงในทนายคนนั้นก็มาแล้วนะ <laughs> ทนายคนนั้นก็มาแล้ว นะครับ แต่ก็ได้รับการ ดูมาแป๊บเดียวก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ แกก็มาเล่นวงในเหมือนกัน วงในบอกเอกฉันท์นี่นะวงในเอกฉันท์นะเอกฉันท์เนี่ย คือตอนเนี้ย จริงๆผมก็เข้าใจแหละ ผมเข้าใจแหละ ต้องมีการระวังกันมากขึ้น มันเป็นศิลปะในการพูดนะครับ กินอะไรเลยหิวนะหิวน้ำมันเป็นศิลปะในการพูด จริงๆทุกคนรู้ทุกคนพูด เพียงแต่ว่ามันติดขัดของขบวนการนะฮะติดขัดของขบวนการ เพราะขบวนการอยู่ในชั้นศาลเนี่ย จะไปพูดอะไรไม่ได้ จริงๆทุกคนก็พอทราบ แต่เนื่องจากว่ามันติดขัดบางประการในขั้นตอนนะครับดังนั้น ก็ต้องแค่ ให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในกระบวนการนะดังนั้นก็พูดเล่นๆหัวๆไป นะครับเอกฉันท์ <laughs> เอาง่ายๆนะถ้าบอกว่าการตัดสินครั้งนี้มาจากวงในบอกเอกฉันท์ นะครับเอกฉันท์คืออะไรอ่ะ ถ้ากีฬาก็คือ ถ้าสูสีนี่ไม่ได้นะสูสีเนี่ย ก็ต้องคือสูสีถ้าเอกฉันท์ก็คือ เอกฉันท์ก็คล้ายๆขาดลอยฮะ เป็นเอกฉันท์ขาดลอย นั่นแหละครับขาดลอยครั้งนี้คือว่าขาดลอย ภาษาเอกฉันท์นะครับ ก็คือไม่มีอะไร ติดค้างคาใจไม่มีอะไรเลยเพราะว่า มันมีฝ่ายหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย หมายความว่า คุณกล่าวหาเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่พอ มาพิจารณาในชั้นศาลแล้วมัน เหมือนหลอกลวงอ่ะ มันเหมือนว่าคุณติดนั่นติดนี่คุณไม่มีตรงนั้นตรงนี้ คุณไม่มีรูปธรรมเลยมีแต่นามธรรมมีแต่คำพูดพอหาหลักฐานเป็นรูปธรรมไม่มีเลย มีแต่เรื่องนั่นเรื่องนี่มันไม่เกี่ยวข้องกับคดีก็พูดไปพูดมา มันเป็นอะไร มันจะเอาเรื่องไสยศาสตร์มาพิจารณาชั้นศาลได้ไงสมมติอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่าง ก็คือมันเห็นแล้วแบบว่าโอ้โห แบบติ๋มติ๋มอ่ะ คุณเอาแบบนี้เหรอ มาเพื่อจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ คุณหาแค่นี้เหรอคุณจะทำให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สมมติเงี้ย นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า ถ้าจะบอกขาดลอยมันก็ไกลอยู่นะ ฮะ ก็คือ อ๋อนะครับผมอ๋อนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับ นะ YouTube ผู้ที่อยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไปและตลอดมาครับนะครับ สกิดข่าว1ครับ ต่อไปนะฮะจะมีสกิดข่าว2ข่าว3ข่าว4ข่าว5ข่าว6ข่าว7ข่าว8ข่าว9 9 10 91 92 93นะเป็นคนที่มี ความสามารถสูงมากนะครับ เป็นไอดอลนะครับก็คือพี่เชฟยันนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันที่10ธันวาคมก็จะไปเจอกันแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับพี่เชฟยันครับนะ 4,000 บาทนะครับผมขอบคุณมากครับ นะฮะ <laughs> นะคุณปารีครับนะฮะบออะไรเนาะท่านสวัสดีครับบ่นอะไรเนาะ <laughs> บ่นอะไรเนาะ <laughs> บ่นไปเรื่อยแหละเด้อพี่เชฟเอ้ยนะครับคุณปราณีครับคุณพงพิษนะครับผมคุณจรนะครับวาซานนะ <laughs> คุณอยู่พร้อมนะครับนะฮะ คุณเอ็มแม็กคุณพงพิษคุณทิวานนะครับผมนะครับ คุณ นัทเรียนะครับคุกนะครับผมนะครับ คุณมนทานะครับผมนะพี่บุตรีครับผมนะครับสวัสดีครับ นะฮะ คุณสิข่าวว่าตอนนี้มีถึง8แล้วครับ ท่านแล้วทีมสีข่าวโอ้โห มาเหมือนเดิมนะ มันคงผมเชื่อว่าไม่มีใครทำให้เสียอีกนะ <laughs> นะโอ้ไม่มีใครทำให้เสียอีกนะครับขอให้เจริญเจริญเด้อนะครับ ทีมงานสกิดข่าวนะครับผมนะขอให้เจริญเจริญถึง100ช่องเลยทีเดียวนะครับผมนะ คุณพันรีนะครับผมคุณพัชรีครับสีครับผมนะฮะ พิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาทักทายพูดคุยอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ แรงบีบนะในเวลาที่นับถอยหลังเนี่ยนะครับมันทำให้เราเห็นว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูเขาจะเงียบไหม ตอนนี้ตัวตึงหญิงชายเริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบเพราะอะไรตัวเขาเองมาขุดหลุมฝังตัวเอง แทนที่มันจะมีเวลาด่าลุงพล ในเวลาที่เหลือมันตามที่มันต้องการมันเสือกไปขุดหลุมฝังตัวเองฮะ จู่ๆก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาผูกมาพันตัวเองพี่นาฏย่อยยับเลย เห็นไหมเวรกรรมไหมเวรกรรม แทนที่จะ เวลาที่เหลือแทนที่จะโล่งแทนที่จะโล่ง แทนที่จะมีพลังในการมาด่าลุงพลต่อ นะฮะกลายเป็นว่า ตัวเองก็ขุดหลุมฝังตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเวรกรรมจริงๆคนที่ด่าลุงพลส่วนมากก็จะจบด้วยประการราชนี้ นะครับก็ bye bye นะฮะ bye bye นะฮะ <laughs> นะ ส่วนอีนางผู้หญิง ก็เรียกว่า สถานสะเทือนไปพร้อมกันมีคนคนหนึ่งเวลาทำเรื่องเดือดร้อนก็เดือดร้อนไปทั้งครอบครัวนั่นแหละครับ คนที่จะไม่เดือดร้อนเลยก็คือป้าแตน นะ คนที่จะไม่เดือดร้อนไม่ต้องรู้เห็นกับคนเหล่านั้นเลยคือป้าแตนครับเพราะว่าเขาไม่เอาป้าแตนแล้ว เวลาเดือดร้อนอย่า มาสะกิดป้าแตนนะเหมือนสะกิดข่าวนะป้าแตนป้าแตน เนี่ยน้องไอ้น้องชั่วมันมาทำอย่างเงี้ยป้าแตนป้าแตนช่วยหน่อยนะ ให้ป้าแตนเอา ยกมือที่นิ้วเรียงชิดติดกันเนี่ย นิ้วที่เสมอกันเนี่ยลองเอาไปยันหน้ามันนิดหนึ่ง ยันหน้ามันเลย นะ ให้ป้าแตนยกมือขึ้นที่นิ้วเรียงติดกันเนี่ยเรียงเสมอกันเนี่ยเอายันหน้ามันนิดหนึ่ง เวรกรรมฮะเวรกรรมตามทัน หวังทำลายคนอื่นให้ พินาศย่อยยับ ผลกลับมาหาตัวเองพินาศย่อยยับ พากันเดือดร้อนทั้งหมด คนดีที่ไหนครับด่าลุงพลมาจะให้ลุงพลเป็นคนเลวครับด่ามา3 ปี ที่ไหนได้ หาคนดีไม่ได้เลย นะฮะหาคนดีไม่ได้ คุณยายฝีมือสิครับป้าบอกแล้วครอบครัวป้ามีแต่ลูกชายกับสามีใช่ครับ นี่แหละครับ ป้าเขา เอาเวลาป้าเขาพูดถึงคนในครอบครัวเขานะ เขาบอกอดีต <laughs> อดีตน้องผู้ชายอดีตน้องผู้หญิงนะเขาท่าดีนะเขาท่าดีเนาะเนาะคุณยายเนาะนะครับ มะขามแช่อิ่มส่งผ่านช่องอาจารย์พิรชัชได้ครับ ชุด2พร้อมแล้วครับ อ๋อนะครับใครจะสั่งผ่านช่องอาจารย์นะครับมะขามแช่อิ่มนะครับแต่ต้องกินก่อนนะไม่ใช่ว่าแช่ไปแล้วก็อิ่มไม่กินเลยไม่ได้นะครับ ชื่อมันคือแช่อิ่ม <laughs> ไม่ซื้อมาไม่นั่งกินเลยอิ่มตลอดไม่เอานะมะขามแช่อิ่มนะครับของพี่เชฟยันนะครับท่านพี่เชฟยันได้บอกแล้วว่าสั่งผ่านช่องอาจารย์ก็ได้นะครับผมนะฮะต้องขอบคุณมากๆครับนะครับ เอาลุยๆสู้ๆกันนะครับผมคุณสมปองครับสวัสดีครับคุณใสๆฮะ คุณสกิดข้าว <laughs> พี่เชฟยันขำนะ ไม่ใช่ไม่เอาแล้วแช่อิ่มซื้อมากูไม่ได้กินข้าวเลยกูอิ่มตลอดไม่เราไม่ใช่ อิ่มทิพย์นะฮะอิ่มทิพย์แช่อิ่มแบบว่ามันนุ่มๆมันอิ่มตัวของมันแล้วนะครับแค่ใส่ปากแค่นั้นเองนะฮะอร่อยเหาะอร่อยเหาะ นะทดลองดูนะเดี๋ยวเราจะไม่เชื่อนะครับผมนะครับรับรองนะครับ ขึ้นว่าพี่เชฟยัน แค่ชื่อก็รับประกันแล้วนะครับผมรับประกันความฮาแล้วก็รับประกันความอร่อยนะครับฝากด้วยนะครับ <laughs> นะคุณสายทองครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับ Super Chat นะครับ ของดีเพชรบูรณ์ครับส่งฟรีอ๋อเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ใช่ สีเทพไหมครับ พี่เชฟยันครับเพชรบูรณ์คือที่สีเทพใช่ไหม โอ้โหที่พี่เชฟยันนะครับ ใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่กำแพงเพชรนะ สีเทพต้อง สีเทพต้องเพชรบูรณ์นะครับ ขายยังไงครับมะขามนั่นไงนั่นไงมาแล้วนะแล้วครับผู้สนใจมาแล้วครับ มะขามอิ่มนะครับ เอ้ยมะขามแช่อิ่มไหมครับมะขามอิ่ม ติดต่อนะครับพี่เชฟยันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ นะขายยังไงเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหนะมาแล้วครับ นะครับรวยแล้วรวยรวยรวยแล้วรวยแล้วนะครับผมนะฮะ สีเทพที่หมายถึง สีเทพที่มีหมายสารเยอะๆ <laughs> คนละเทพคนละเทพ อันนี้สีเทพอันนั้นเทพ เทพเฉยๆอันนี้สีเทพ อันนี้นครนะ <laughs> แหมพี่เชฟใหญ่ก็มีมุกนะฮะ ไม่ใช่เทพที่มีหมายสารเยอะๆสีเทพนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองนครเก่านะครับ165 แพ็ค นะครับเท่ากับ1 บาทนะครับผมไม่ใช่165 บาทเท่ากับ1แพ็คครับผมนะฮะอ้าวนะครับจัดไปจัดไปนะฮะสั่งได้เลยนะครับ นะฮะ อ้าวมาว่าของเราอันนี้วงใจนะ <laughs> นะวงใจ เชื่อเถอะครับว่า ตอนนี้ทนายหลายคนเนี่ยท่านรู้ไหมว่าท่านแอบดูทนายก็พูดกันไหมครับ ที่เขาเล่นกันเนี่ยเขารู้ ในใจเขารู้ครับ แต่ด้วย ทนายเขาก็จะต้องมีมารยาทมากกว่าเรา เพราะว่า มันมีคำว่า ตราทนายเนี่ย ตาประทับอยู่ แต่เขารู้ แต่เขาก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวเองเขารู้ครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเขาแต่พวกเราไม่เกี่ยวนะครับพวกเราไม่เกี่ยวแต่พวกเราวิเคราะห์ได้สบายนะครับ กดไลค์ให้อาจารย์พิรชัชก่อนจะไปทำงานอ๋อคุณซิเลียขอบคุณมากนะครับขอให้งานวันนี้ทำแล้วถูกใจเจ้านายมากๆนะครับผมนะครับ นะฮะ คุณเซนซิเลียอยู่ต่างประเทศนะครับ นะคุณสายคุณทีทีนะครับผมนะคุณเชอริวครับผมสวัสดีครับผมนะ ช่วงนี้ FC ของ TP เราเนี่ย ก็คือในยุคนี้พอดีนะ ในยุคที่การกระจาย สื่อออกไปทั่วประเทศเราดูในเวลาเดียวกัน ลูกเทพ ฤดูกาลนี้รับเยอะหน่อยนะครับอ๋อนะครับ ลูกเทพรับเยอะนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับ เขา มันเป็นไปตามกรรมของเขาครับ นะเป็นตามกรรมของเขา จะเฉลิมฉลองอยู่แล้วไม่น่าเลยนะครับนะอ่ะตามเวรตามกรรมเนาะนะครับ วงในทุกคนบอกว่า คือตัดคำว่าลุงพลออกนิดหนึ่งนะวงในทุกคนบอกว่า คนชนะเนี่ยเรียกว่าลอยลำ งดงาม บริสุทธิ์ จะพูดยังไงอ่ะเพราะว่าคดีเนี้ย มีโจทย์ร่วม แล้วก็มี จำเลย จะพูดยังไงนี่จำเลยโจทย์ร่วม การต่อสู้โจทย์บอกว่า ฝ่ายจำเลยเนี่ยเป็นคนฆ่าเด็กแน่นอน นะครับ แต่การต่อสู้ไปมานะถ้า จำเลยพ้นผิด ถ้าจำเลยถูกยกฟ้อง ฝ่ายโจทก์ก็ไม่มีความผิดโจทก์ร่วมก็ไม่ใช่ว่าลุงพลพ้นผิดพวกนี้กลายเป็นคนฆ่าไม่ใช่ ดังนั้นคำว่าวงในนี่คำว่า เอกฉันท์บริสุทธิ์เอกฉันท์แปลว่าบริสุทธิ์นะครับ ในความหมายนะ มีไหมครับว่าฝ่ายนี้ มีหลักฐานเป็นเอกฉันท์ ดูแล้วฝ่ายโจทก์ไม่สามารถหักล้างได้ ฝ่ายจำเลยไม่สามารถหักล้างได้ ก็เลยมองว่าฝ่ายนี้ชนะเอกฉันท์เหรอไม่น่าใช่นะคำว่าเอกฉันท์เนี่ยโดยมากนะ มันจะผูกพันความเสียหาย ต่อโจทก์ต่อจำเลย เพราะ จำเลยเนี่ยก็คือถ้าเขาไม่ผิดเนี่ย ก็คือเขาเป็นผู้เสียหาย ดังนั้นคำว่า เอกฉันท์ก็คือการตัดสินว่า คนนี้มีความผิด ใช่ไหม ฟังดีนะ คำว่าเอกฉันท์เนี่ย มันไม่หมายความว่าฝ่ายนี้ชนะ ชนะ เรียกว่า หลักฐานชนะขาด ส่วนฝั่งนี้แก้ไม่ได้แพ้ขาดลอยชนะขาดลอย คำว่าเอกฉันท์โดยมากเนี่ยมันคงจะหมายถึง บุคคลที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีแต่เขาได้เกิดการชนะเอกฉันท์ โดยมากนะครับ ดังนั้นถ้ามุมนี้ผมพยายามจะพูดให้เห็นว่า คำว่าชนะเนี่ย เรื่องการจะให้คนหนึ่งเป็นคนร้ายเป็นคนฆ่าคนทั้งที่ไม่มีหลักฐานเนี่ย คำว่าอาการคำว่าชนะเนี่ยมันต้องเป็นฝั่งที่เสียหาย ฝั่งที่เป็นจำเลยนะ มันจึงจะสะสมคำว่า โอ้ เอกฉันท์เลยถูกยกฟ้องเลย ชนะเอกฉันท์คือได้ใจอ่ะได้ใจกรรมการอ่ะเพราะเขาไม่มี ราคีด่างพร้อยเลยเขาจึงชนะเอกฉันท์ นะครับ อันนี้ผมพยายามจะพูดให้เข้าใจง่ายว่าคำว่าคนอาฆาตมาตร้ายเนี่ย คนอาฆาตมาตร้าย จะชนะได้ไหม คนกล่าวหาจะชนะได้ไหม คนที่ ต่อสู้ให้ตัวเองบริสุทธิ์ ฝั่งโจทก์ เขาไม่ได้ต่อสู้นะครับ ฝั่งโจทก์เขาไม่ได้มาครั้งนี้เพื่อต่อสู้ แต่คนต้องต่อสู้จริงๆก็คือฝ่ายจำเลยครับ ต่อสู้เพื่อให้เขาบริสุทธิ์ แต่อันนี้ต้องยากนิดหนึ่งฝ่ายโจทก์กับยากนะครับ ฝ่ายโจทก์กับยากนะเพราะว่าคุณกล่าวหาเขา คุณตั้งสมมติฐานคุณกล่าวหาคุณ เข้าใจว่า หรือ เชื่อว่าเขาทำผิด ดังนั้นการคำว่าเอกฉันท์โดยมาก มันควรจะเป็นคนที่เขาต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของเขา เขาจึงเขาว่าโอ้ยชนะได้ว่ะชนะเอกฉันท์ นะครับเพราะเขาบริสุทธิ์แต่เดิม จำเลยมันมีสองทางครับบริสุทธิ์แต่เดิม บริสุทธิ์แต่เดิม ก็คือเขาไม่มีความผิดเลย แต่คนเหล่านี้สงสัยว่าเขามีความผิด สงสัยว่าเขาทำผิด คิดว่าเขาทำผิด นะดังนั้น โดยมาก อารมณ์มันจะมี ทะลักพุ่งสุขมีความสุขสุดๆก็คือฝ่ายจำเลยที่ต้องต่อสู้เพื่อให้เขา บริสุทธิ์นะครับ ผมฟังปุ๊บว่าเอกฉันท์เนี่ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรา ติดตามเรื่องนี้มาจนเข้มข้นมาก เราจนเรียกว่าฝั่งโน้นฝั่งที่มากล่าวหาเขาต่างหาก ดูจะ ไม่มีอะไรที่พอที่จะน่าเชื่อ หรือเชื่อไม่ได้ นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นแสดงว่า สำเนา พูดสำเนาเนี่ยสำนวน